ดีค่ะ สวัสดีพี่ๆแฟนเพจร้านเจริญประดับยนต์นะคะ อย่างที่เรา อันนี้ไม่ต้องก็ได้นะ พี่ว่ามันติดไม่ได้ปะ ไม่ข้างหน้า เออ อ่ะเดี๋ยวเราพาชมในส่วนของงานติดตั้งนะคะ ตัวกันชนเสริมหน้ากับกันชนท้ายนะคะ แบรนด์ OVERLAND กับรถ Toyota New Fortuner เนอะอ่ะที่เมื่อช่วงบ่ายๆนะคะ หนูมีไลฟ์ preview ในส่วนของงานกันชนเสริมหน้าไปนะคะ เพราะว่าลูกค้าเนี่ย pre-order ไว้ทั้งหน้าแล้วก็หลังเลย แต่ว่าหลังเนี่ยมาก่อนนะคะ ก็เลยติดตั้งเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะเป็นในส่วนของอางานกันชนหน้าที่ใส่เข้าไปวันนี้นะคะ อันนี้ติดตั้งไปตั้งแต่ช่วงประมาณ น่าจะวันอังคารนะคะ ถ้าหนูจำไม่ผิดเนาะอ่าก็ในส่วนของตัวกันชนท้ายก็เป็นงานตรงรุ่นเหมือนกันนะคะขาเนี่ยจะเชื่อมติดกับตัว body กันชนมาเลยนะคะอ่ะพอดี หนูซูมเข้ามาก็จะเห็นรายละเอียดใกล้ๆนิดนึงเนาะ ตัวนี้จะรองรับในส่วนของฟังก์ชันงานลากก็จะมีตัวหัวมอนมาให้ด้วยนะคะ tow bar เนี่ยจะให้มาในเซตเลย แต่ว่าอันนี้ลูกค้าถอดออกเนาะอ่ะแล้วก็มีลายฉลุนะคะแบรนด์ OVERLAND แบบนี้เลยที่เราคุ้นเคย รองรับในส่วนของงานปลั๊กนะคะ สามารถใส่ตัวปลั๊ก seven way ได้ อันนี้ลูกค้าต้องซื้อเพิ่มนะคะ ในเซตเนี่ยจะมีแค่ตัวรูที่รองรับสำหรับใส่ตัวปลั๊กมาให้ แต่ว่าจะไม่ได้มีชุดปลั๊กแบบนี้มาให้นะคะ ลูกค้าสามารถ add on ซื้อเพิ่มได้สำหรับตัว seven way ที่เป็นตัวปลั๊กงานระบบไฟต่างๆนะคะ แต่ว่า tow bar หรือว่าตัว ที่เป็นชุดหัวมอนเนี่ยจะมีให้ในเซตนะคะ เราไม่ใช้งานหรือว่าบางท่านรู้สึกว่ามันดูเทอะทะจะถอดออกก็ได้ แต่ว่ามันก็จะมีช่องเพราะว่าเขาออกแบบมาให้รองรับสำหรับงานลากได้ด้วยในตัวเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นลวดลายแล้วก็ดีไซน์ของตัวชิ้นงานค่ะ เนี่ยจะเชื่อมติดกับตัว body กันชนแล้วก็ยึดกับแชสซีเดิมเป๊ะๆเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูมุมด้านข้างนิดหนึ่งเนาะ ระยะก็คืองานเนี่ยออกแบบอิงตามตัวรถเดิมเลยนะคะ จะเห็นได้ว่าก็ค่อนข้างแนบกระชับไม่ได้ยื่นเยอะไม่ได้เทอะทะไม่เกะกะนะคะ ก็เหมาะกับคนที่รู้สึกว่าอยากจะได้กันชนเสริม แต่ว่าขอแบบที่มันกระชับหน่อย แล้วก็เหล็กเนี่ยไม่ต้องแบบแป๊บใหญ่เกินไป แต่ว่าก็ช่วย protect ได้ ประมาณหนึ่งแบบนี้นะคะ ไม่ยื่นเยอะแน่นอนนะเผื่อว่าใครแบบสายกังวลเนาะอยากหล่อด้วยแล้วก็เท่ด้วยรวมถึงแข็งแรงกว่าพวกชุดสเกิร์ตนะคะ หรือว่า รถตัวเดิมๆนะคะ การใส่พวกกันชนเสริมมันก็ช่วย protect ช่วยป้องกันได้เพียงแต่ว่าก็จะกระชับแบบนี้ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อดีสำหรับงานแบรนด์ OVERLAND นะคะ ก็จะเป็นลักษณะชิ้นงานที่ทรง slim หน่อย ตอบโจทย์ได้ดีนะคะ อย่างที่หนูแจ้งไปเมื่อสักครู่นี้ ทีนี้พาไปดูกันชนเสริมหน้าบ้านนะคะ ติดตั้งเสร็จไปเมื่อสักครู่เลย ตัวกันชนเสริมก็จะเป็นรุ่นที่เราไลฟ์ไปเมื่อสักครู่นะคะสำหรับตัว New Rocky นะคะอ่ะกล้องสั่นไม่ไหวแป๊บนึงนะจ๊ะ อ่ อันนี้ก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตัว New Rocky จะสังเกตว่าน้องก็จะอยู่ในระยะที่กำลังสวยไม่ได้บดบังหน้ารถเลยคุณพี่น้องจะห้อยลงนิดนึงนะคะจะแตกต่างจากกันชนเสริมหน้าทั่วๆไปที่เราเคยมีไลฟ์ติดตั้งไปหลายๆแบรนด์นะคะเหมือนแบรนด์ OVERLAND เนี่ยเขาออกแบบมาให้มันรับกับตัวรถมากที่สุดโดยที่ไม่บดบังความหล่อนะคะว่าง่ายๆคือไม่ได้เทอะทะเกินแล้วก็ไม่ได้ดูหนักดูหน่วงดูห้อยนะคะกำลังดีแล้วก็ชิ้นงานกำลังแบบสลิม ไม่บางเกินแล้วก็ไม่หนาเกินไปนะคะให้มันดูแบบเทอะทะเพราะเราเข้าใจนะบางท่านขับรถ พี พี วี อะค่ะเหมือนรถมันออกแบบมาด้วยสรีระอะไรต่างๆก็คือดูหล่อประมาณนึงอยู่แล้วถ้าการจะใส่กันชนเสริมบางคนจะกลัวว่ามันจะใหญ่เกินไปหนักเกินไปนะคะแต่ขณะเดียวกันเราก็อยากได้อะไรที่มัน protect รถได้ดีกว่างานพลาสติกเนาะเพราะฉะนั้นงานเหล็กมันก็จะตอบโจทย์ในส่วนนี้เพียงแต่ว่าแบรนด์เนี่ยก็ทำมาให้มันตอบโจทย์กับการที่ ทำยังไงก็ได้ให้ตัวกันชนมันไม่ดูเกะกะ นะคะไม่บดบังความหล่อเดิมของตัวรถซึ่งหนูว่า OVERLAND มันก็ตอบโจทย์ในเรื่องของ ปัญหาตรงนี้ด้วยนะคะอ่าอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวชิ้นงานที่หนูไลฟ์ไปก่อนหน้านี้นะคะสามารถไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะคะที่แบบยังไม่ติดตั้งเนาะก็จะได้เห็นชิ้นงานว่าทรงมันก็กำลังดีเลยนะคะไม่ได้ใหญ่เกินไปก็ตอบโจทย์กับคนที่ อยากได้ความหล่อนะคะแล้วก็แข็งแรงในตัวแบบนี้เลยแต่ขาก็จะเป็นขาต่อนะคะโดยทั่วไปแล้วพวกกันชนเสริมพวกนี้ก็จะเป็นขาต่อนะคะก็จะยึดกับแชสซีแล้วก็เอาตัวกันชนขึ้นไปประกบแบบนี้นั่นเองนะคะสีก็จะเป็น powder coat สีดำแบบนี้ ก็ถ้าใครสนใจสามารถสอบถามเข้ามาเพิ่มเติมตาม contact ที่หนูขึ้นไว้ได้เลยนะคะสำหรับตัวชิ้นงานจะไม่ได้มีพร้อมติดตั้งค่ะจะเป็นงานสั่งผลิตแต่ว่าสั่งผลิตตรงรุ่นนะคะซึ่งตัวนี้สามารถเช็คก่อนได้นะคะว่ามีเป็น รุ่นรถอะไรบ้างนะคะเผื่อว่าบางรุ่นแบรนด์ไม่ได้มีผลิตเนาะแล้วก็ต้องขออนุญาตมัดจำสักหน่อยนะคะเพราะว่าหนูจะไม่ได้สต็อกเลยสำหรับตัวนี้เนาะถ้าใครสนใจนะคะกรณีคุณพี่อยู่ต่างจังหวัดก็มีบริการจัดส่งค่ะแต่ว่าไม่มีเก็บปลายทางนะคะต้องรบกวนโอนเงินก่อนเนาะมั่นใจสั่งไปเนี่ยติดตั้งได้แน่นอนนะคะในเซ็ตก็จะประกอบไปด้วยชุดน็อตขากันชนต่างๆนะคะคุณพี่อาจจะต้องมีเครื่องมือช่างหรือว่าอาจจะต้องจ้างช่างนะคะบริเวณใกล้เคียง <laughs> ติดตั้งเพราะว่าถามว่ามันง่ายไหมก็ไม่ได้ยากเกินไปแต่ว่าก็คิดว่าถ้าใครแบบ ไม่อยากมาเสียเวลาติดตั้งเองหรือว่าไม่มั่นใจไม่อยากลงแรงก็จ้างช่างติดดีกว่านะคะเพราะอาจจะต้องนอนต้อง ลอดเข้าไปใต้ท้องรถนิดนึงนะคะก็อาจจะไม่ได้ง่ายสำหรับทุกคนแต่ว่าเชื่อว่ามันก็ไม่ได้ยากเกินไปเพราะว่าเดี๋ยวนี้ค่ะพวกงานเนี่ยออกแบบมาตรงรุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วก็คือไม่ต้องดัดแปลงเลยแต่ว่าแจ้งนิดนึงว่าไม่เหมาะกับรถที่มีสเกิร์ตนะคะเพราะว่าชิ้นงานเขาอิงตาม body รถเดิมนะคะระยะห่างความ แนบกับตัวรถขาอะไรต่างๆมาถูกออกแบบมาโดยที่เป็นรถเปล่าๆถ้าเรามีพวกชุดสเกิร์ตต่างๆนะคะมันก็จะค่อนข้างมีปัญหาแหละเพราะว่าตัวขาเนี่ยมันจะต้องหลบสเกิร์ตหรือว่าการออกแบบมันจะไม่ได้เหมาะซะทีเดียวนะคะต้องมีการตัดแต่งหรือว่าท้ายที่สุดอาจจะต้อง ถอดสเกิร์ตออกนะคะซึ่งหนูคิดว่ามันน่าจะไม่ได้ตอบโจทย์นะคะกับรถที่มีสเกิร์ตอยู่แล้วยกเว้นแต่ว่าคุณพี่ตัดใจแล้วถอดสเกิร์ตออกก็ได้ <laughs> นะคะนี่ก็ลองไปคำนวณไปชั่งน้ำหนักดูว่าเอ๊ะเรา ความชอบอะเนอะมันอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคตนะคะเผื่อว่าอยากจะเปลี่ยนชุดสเกิร์ตอยู่พอดีแต่ว่าไม่อยากใส่สเกิร์ตแล้วอะนะคะอยากจะได้แบบนี้ความแข็งแรงเนาะ ก็เข้ากันกับตัวรถอยู่แล้วนะคะใส่ออกมาก็จะหล่อประมาณนี้เลยนะคะสนใจติดต่อตาม contact ที่หนูขึ้นไว้ได้เลยนะคะเป็นอย่าง pre-order แจ้งอีกรอบหนึ่งเนาะเผื่อว่าสนใจมาติดตั้งแต่ว่ายังไม่มีของนะคะหน้าร้านอยู่ในซอยพหลโยธินหนึ่งร้อยสิบเก้านะคะก่อนถึงสนามมวยรังสิตนะเออถูกไหมถูก <laughs> เลยแมคโครมานะคะประมาณห้าสิบประมาณไม่ถึงกิโลนะคะแมคโครจะเป็นซอยหนึ่งร้อยห้านะคุณพี่ร้านเนี่ยจะอยู่ในซอยพหลโยธินหนึ่งร้อยสิบเก้านะคะก็คือขับตรงมาเรื่อยๆจากปากซอยไม่เกินห้าสิบเมตรมาจาก อยุธยาสระบุรีนครนายกนะคะสายคลองต่างๆคุณพี่ต้องวิ่งเข้ากรุงเทพก่อนเพื่อไปกลับรถเพราะว่าร้านหนูจะอยู่โซนที่เป็นรอยต่อกรุงเทพปทุมนะคะจะไม่ได้อยู่สายคลองเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องวิ่งมาเส้นพหลโยธินให้ได้เพื่อมากลับรถก่อนนะคะซอยหนึ่งร้อยสิบเก้าจะอยู่ทางซ้ายมือแต่ถ้าใครมาจากกรุงเทพจะขึ้นโทเวก็ได้แต่ว่าลงด่านอนุสรณ์สถานเท่านั้นนะคุณพี่ถ้าเลยไปอีกด่านนึงมันจะไปลงนู่นเลยธรรมศาสตร์นะคะก็ต้องวนกลับมาใหม่ค่อนข้างไกลก็แนะนำว่าให้ลงด่านอนุสรณ์สถานเท่านั้นนะคะแล้วก็ขับตรงมาเรื่อยๆเจอสี่มุมเมืองปุ๊บก็ เบี่ยงซ้ายนะคะออกเลนคู่ขนานได้เลยนะจ๊ะไม่อย่างนั้นเลยไปอีกกลับรถลำบากนะคะ search ใน Google Map ได้เลยลองดูเส้นทางคร่าวๆก่อนนะคะแต่ว่าแจ้งนิดนึงว่ากรณีถ้าคุณพี่จะเข้ามาดูสินค้าตัวนี้ไม่มีสต็อกเลยนะคะอาจจะดูเป็นรูปถ่ายแทนนะคุณพี่ต้องขออภัยจริงๆแต่ว่าชิ้นงานสวยนะคะการันตีเลยแล้วก็คุณภาพในเรื่องของงานสีอะไรต่างๆความตรงรุ่นนะคะติดตั้งเนี่ยเมื่อกี้ช่างติดตั้งก็ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะคะเสร็จเพราะว่างานมันตรงรุ่นไงเวลาใส่ปุ๊บมันก็ค่อนข้างกระชับรับกับตัวรถไม่ต้องไปดัดแปลงไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขามากนะคะก็ออกมาแล้วหล่อแบบนี้เลยอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตปิดไลฟ์ก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวถ่ายรูปให้ชมกันเนาะเพราะว่าตัวชิ้นงานเนี่ยคิดว่าลูกค้าหลายๆคนที่กำลังมองหากันชนเสริมแบบหล่อๆ slim slim หน่อยนะคะไม่หนักไม่หน่วงเกินไปแล้วก็ไม่ต้องเจาะไม่ต้องดัดแปลงเนี่ย น่าจะตอบโจทย์ได้ดีเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือมันไม่บังความหล่อเดิมของตัวรถเลยนะถ้าเราสังเกตนะคะพูดไม่หยุดเลย <laughs> กันชนเสริมบางทีมันก็ค่อนข้างบังของเดิมเยอะไปหน่อยนะคะแต่ว่าถ้าตัวนี้ก็คือเนี่ยจะมาดูที่สว่างก็ได้มาสักครู่มันมืดนิดนึงนะคะ ถ้าสังเกตก็คือน้องจะอยู่บริเวณด้านล่างตัว body กันชนเดิมนิดนึงนะคะ แต่มันก็จะมีระยะที่ยื่นออกมาจาก body ตัวรถเนี่ยประมาณหนึ่งเหมือนกัน เดี๋ยวให้ดูด้านข้าง จะจบก็ไม่จบสักทีไรอ่ะ นี่เห็นไหมคุณพี่ มันจะยื่นออกมาประมาณนึงนะคะ ก็คือจะไม่ได้พอดีกับกันชนเดิม จะยื่นออกมานิดนึงเพื่อเอาเป็นแรงซับละกันนะคะ กฎของนิวตันคุณพี่ เราปะทะเท่าไหร่เราก็ปะทะกลับเท่านั้นใช่ไหม เพราะฉะนั้นกันชนมันก็ต้องถูกออกแบบมาให้รองรับการกระแทกประมาณนึงอยู่แล้วนะคะ อย่างน้อยมีดีกว่าไม่มีดีกว่าพลาสติกล้วนๆนะคะ เจองานเหล็กเข้าไปมันก็ค่อนข้างแข็งกว่าอยู่แล้ว อันนี้ก็คิดซะว่าเป็นตัวช่วยนะคะ ให้รถของเรายิ่งรถใหม่ป้ายแดงอ่ะใครๆก็รักเนาะ ก็แนะนำนะคะสำหรับกันชนเสริมหน้าแบรนด์ OVERLAND ค่ะ กับรถ Toyota New Fortuner คันนี้ขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ที่ไว้วางใจให้ร้านเจริญประดับยนต์เราติดตั้งให้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจสามารถสั่งได้นะคะ ตาม contact ที่หนูขึ้นไว้ได้เลยค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะคะ สวัสดี